รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Do the Right Thing ครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเคยครับแทนธนารัตน์พนนศิรินะครับ วันนี้แทนมาอยู่ที่ศูนย์กีฬาทางน้ำบึงหนองบอนนะครับเป็นศูนย์กีฬาที่มีทั้งทางน้ำและก็ทางบกนะครับทางน้ำก็มีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือใบเรือแคนูเรือกันเชียงบกวินเซิร์ฟเรือคายักหรือว่าทางบกก็มีฟุตซอลบาสเกตบอลหรือว่ากีฬาต่างๆนานามีเครื่องออกกำลังกาย ข้างบนให้เราได้เล่นกันด้วยนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาที่นี่เพิ่งเปิดเส้นทางจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขึ้นมานะครับโดยที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่รับน้ำขนาดใหญ่ที่สุดของกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะครับเส้นทางจักรยานแบ่งออกเป็นสองฝั่งด้วยกันนะครับแต่ก็อยู่ไปด้วยกันเนี่ยแหละก็เป็นเส้นทางจักรยานแบบนักปั่นที่แบบ เร็วๆเร็วๆหรือว่าอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่มากับครอบครัวมากับกุ๊กกิ๊กงุกงิกนะมาปั่นช้าๆจอดแวะแชะอินสตาแกรมจอดแวะแป๊บโพสเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็มีให้ตอบโจทย์สำหรับนักปั่นหลายๆคนนะครับ ตอนเช้ากับตอนเย็นที่ศูนย์กีฬาทางน้ำบึงหนองบอนเนี่ยจะมีคนมาออกกำลังกายมานั่งเล่นมาทำอะไรกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับเอาจักรยานมากันเต็มเลยผู้ชายเนี่ยก็เยอะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมว่าผู้หญิงเยอะดีไม่ดีเนี่ยเยอะกว่าผู้ชายอีกนะครับไม่ใช่แค่วัยสูงอายุหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะฮะวัยเราเนี่ยวัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ยก็โอ้โห มาเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยนัดแขกรับเชิญที่เป็นสาวนักปั่นนะครับมาที่รายการของเราวันนี้ที่ศูนย์กีฬาทางน้ำบึงหนองบอนแห่งนี้เธอคนหนึ่งเนี่ยมีดีกรีเป็นเพิ่งคว้ารางวัลมาเป็นรางวัลที่มีชื่อว่า Arc Angel Rider สองพันสิบห้า นะครับที่จัดขึ้นที่งาน Bike Show ที่ Asiatique Riverfront ด้วยนะครับผม ก่อนจะไปเจอสาวสวยเรามาดูหนุ่มๆสายอาร์ตจากชมรมจักรยานมหาวิทยาลัยศิลปากรกันก่อนดีกว่าครับ ว่าชมรมนี้เขามีดีอย่างไร
Active Campus Network วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ท่ามกลางความวุ่นวายของเกาะรัตนโกสินทร์แหล่งที่มีการจราจรที่เรียกได้ว่าคับคั่งเส้นหนึ่งนะครับ แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เพราะที่นี่เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่มีคนปั่นจักรยานแวะเวียนมาอยู่ไม่น้อยเช่นกันนะครับ
ก็เริ่มปั่นมานี่ก็เข้าปีที่สามแล้วครับมาเริ่มมาเริ่มปั่นที่มหาลัยครับเริ่มใช้เป็นคนแรกๆเพราะว่ารู้สึกว่ามีมีคำถามเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเมืองเยอะอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็รู้สึกว่าจักรยานน่าตอบโจทย์ในการใช้ชีวิต ในเมืองที่เราแบบ ต้องเดินทางมาเรียนอะไรเงี้ยครับจากที่ว่าตัวเองแบบเป็นมนุษย์ที่แบบต้องนั่งรถมามหาลัยเช้าก็เร็วหน่อยแต่ขากลับก็เป็นชั่วโมงถึงสองชั่วโมงทั้งที่บ้านใกล้มากอะไรเงี้ยฮะก็เปิดมุมมองทั้งแบบเรื่อง การใช้ชีวิตในเมืองแบบใหม่แล้วก็หลังจากนั้นก็พอเราเราเริ่มใช้แล้วก็เจอสังคมใหม่ๆเจอมุมมองใหม่ๆเจอประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็เจอโอกาสใหม่ๆที่รู้ว่าจักรยานมัน เป็นโอกาสบางอย่างที่ทำให้เราชีวิตดีขึ้นเมืองดีขึ้นชุมชนดีขึ้นแล้วก็ทุกคนดีขึ้นได้ครับมองที่ว่ามันเป็นเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของพื้นที่เมืองเก่าบอกง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ารอบๆก็แบบเป็นถนนค่อนข้างแบบเหมาะเหมาะสมกับการปั่นจักรยานมากๆเลยครับ แล้วก็ทางสัญจรรอบๆก็มีร้านอาหาร ใกล้ๆมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยๆมีโบราณสถานดีๆอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างเชื่อมต่อกับ พวกสิ่งอำนวยความสะดวกได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยมากกว่าที่อื่นถ้าเกิดเทียบเรื่องความเร็วของรถอะไรอย่างเงี้ยฮะคิดว่าถ้าเกิดแบบทุกคนมาปั่นจักรยานกันแถวนี้ก็จะรถติดน้อยลงแล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นไปเที่ยวได้ง่ายขึ้นไปหาประสบการณ์ได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ดีครับ ถือว่าดีเลยก็เราได้ร่วมงานกับคนนอกด้วย มันก็ดีกว่าเราแบบทำงานอยู่กับแค่ในวงของเราเนี่ยบางทีเราไม่ได้เจอคนข้างนอกการที่เจอคนข้างนอกเนี่ยมันก็เปิดมุมมองอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีคนมาร่วมงานเยอะมีวิทยากรเราก็ได้ติดต่อได้ดีลกับคนที่อาวุโสกว่าได้มุมได้แบบมองในมุมของคนที่เขาอายุมากกว่าเราว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างนี้ ก็มีอยู่ สาม กิจกรรมหลัก ๆ ก็มี Sunday Morning Ride แล้วก็มี Ride to Architecture แล้วก็ Bike Design Lab ครับ แล้ว Bike Design Lab ก็คือเหมือนกับ เราเป็นเด็กเรียนสถาปัตย์เราก็มองว่า ดีไซน์เนี่ยมันเป็น วิธีวิธีคิดในการออกแบบแล้วก็แก้ปัญหา แล้วเราเป็นคนปั่นจักรยานอยู่แล้ว เราก็แค่เอามันมาผสมกัน แก้ปัญหาหรือว่าหาอะไรที่มันแบบดีๆ เพื่อทำให้ จักรยานเนี่ยมันแบบส่งผลกับชีวิตที่ดีขึ้น ในแง่ต่างๆ
อย่างแรกก็คือก็มีภาคีมีเพื่อนๆที่แบบเป็นช่วยเหลือกันได้มากขึ้นมีคนที่แบบเข้าใจเรามากขึ้นมีความคนที่แบบมีความคิดเหมือนกับเรา แล้วก็สามารถช่วยกันในเรื่องสิ่งที่เราสนใจด้วยกันได้ได้เร็วและง่ายขึ้นครับ ก็เคยคิดไว้แต่มันค่อนข้างจะเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าอย่างที่ว่าจักรยานมันเป็นเรื่องของสังคมเมืองเรื่องของสังคมไม่ใช่เรื่องของบุคคลใครคนใดคนหนึ่งนะครับก็ ก็เลยคิดว่าเราก็ควรจะเริ่มด้วยตัวเองก่อนให้แข็งแรงแล้วก็มั่นคงแล้วก็แสดงชัดเจตนาที่ชัดเจน <laughs> อุดมการณ์ก่อนว่าเรามีความคิดอย่างเงี้ยเราสามารถทำอย่างนี้ได้นะเรามีชีวิตที่เป็นแบบนี้มันดียังไงมัน มันเยี่ยมยังไงมันมีประโยชน์ยังไงก่อนให้เป็นตัวอย่างต่อคนอื่นก่อนครับ
ขยับร่างกายขยายความสุขด้วยการปั่นจักรยาน นอกจากจะเป็นกิจกรรมเพิ่มการขยับร่างกายง่ายๆ ส่งเสริมให้คนปั่นมีสุขภาพที่ดีแล้ว แถมยังทำให้เราได้เพื่อนใหม่ รวมถึงไอเดียใหม่ๆ อีกเพียบเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณน้องๆ จากมหาวิทยาลัยศิลปากร กลุ่มธุรกิจโคคาโคล่าและนิตยสารอเดที่ทำให้โครงการเล็กๆ ในรั้วมหาลัย กลายเป็นโครงการที่ยั่งยืนด้วยนะครับ
แชร์โค้กแชร์ความรู้สึก ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น สีเบเยอร์คูลสีบ้านเย็นเน้นเซรามิก ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต เอ ไอ เอส ใช้ชีวิตได้มากกว่า
ครับผมตอนนี้ท่านก็มาอยู่กับคุณปูนิ่มแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปูนิ่มวันนี้เรามาเจอกันในรายการ ซึ่งต้องถามเกี่ยวกับเรื่องจักรยานกับการปั่นแน่นอนนะครับปั่นจักรยานมานานยังครับ
ครับผม คือจริงๆปั่นมาประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะคุณแทน
ครับ
ก็เริ่มต้นปั่นด้วยการอ่าออกกำลังกาย
ครับ
ตอนแรกเลยคือโอ้โหน้ำหนักประมาณสี่สิบห้
ครับ
มาปั่นปุ๊บ สี่สิบเก้า
<laughs> กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออา
<laughs> เป็นกล้ามเนื้อเป็นกล้ามเนื้อก็คือแข็งแรงขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเราได้
ฮะ
passion ในการเที่ยวด้วย
อา
ใหม่ๆ คือแบบว่าปกติเนี่ย เวลาไปเที่ยวก็จะแบบ เอ้ย ขับรถไปเที่ยว
ครับ
หรือไปนั่นนี่นู่น ซึ่งมันมันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เราอะ
อืม
อันนี้มันเป็นการค้นหาตัวตนแบบว่า เออเจ๋งดีค่ะ
อา ทำไมถึงมาปั่นจักรยานเสียเยอะเลยอะครับช่วงนี้
คือจริงๆแล้วมันเริ่มจากการเสพติดมากกว่า
ครับ
คือพอปั่นไปเรื่อยๆปุ๊บมันจะถึงจุดหนึ่งที่แบบเฮ้ยอยากปั่นอีกอยากพัฒนาความสามารถ
ครับ
ขึ้นไปเรื่อยๆปั่นได้ไกลขึ้นแข็งแรงขึ้นแบบเนี้ยค่ะคุณแทน
อืม แล้วตอนนี้ไปปั่นไกลสุดแค่ไหนแล้วครับ
เคยปั่นไกลสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ โลหนึ่งวันนะคะ
อื
ใช่
มอาแล้วก็มาใช้จักรยานคือได้เป็นการออกกำลังกาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันช่วยอะไรเราบ้างอะ
คือจริงๆแล้วอย่างแรกเลยก็คือฝึกสติด้วยเวลาปั่นจักรยานเนี่ยเราก็จะต้องคอยระวังรถใหญ่นะคะ
ครับ อืม
นอกจากได้สติแล้วสุขภาพที่สำคัญเลยแต่ก่อนต้องแบบว่าทานยาระบาย
ครับ
พี่เคยติดยาระบายประมาณต้องทานประมาณ
เหรอครับ
สิบแปด เม็ด
ทำไมมันเมาหรือไงครับ
คือแบบมันมันต้องเพิ่มขนาดไปเรื่อยๆ เหมือนเรา
อ๋อ
แบบว่าเสพติดอะไรสักอย่าง แต่ว่าตอนเนี้ยคือไม่ต้องละ
อา
ออกกำลังกายอย่างเดียวแข็งแรงเลย
อา โอ้
ค่ะ
เยี่ยมเลยนะครับ ตอนปั่นตอนแรกๆไม่กลัวไม่กลัวผิวเสียไม่กลัวอะไรเหรอ
กลัวมาก คือปกติเป็นคนที่แบบผิวขาวแล้วแบบว่าเฮ้ยเราก็รู้สึกว่าคือทั้งตัวไม่มีอะไรดีเลยอะมีขาวอย่างเดียว
ครับ
คือแบบว่านะ
เฮ้ย
เออมันแบบมันขาวอย่างเดียว
อืม
แต่พอมาปั่นปุ๊บมันเริ่มดำขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
คือถามจริงๆว่าดำไหมคล้ำขึ้นแต่จริงๆสาวๆไม่ต้องกลัวนะคะ
คล้ำขึ้น
เพราะว่าสามารถที่จะใช้แบบว่าผ้าบัฟปลอกแขนอะไรก็ได้ที่มัน
ครับ
protect ตัวเอง
ก็ช่วยได้
ใช่ค่ะช่วยได้ในระดับหนึ่ง
คิดยังไงกับการปั่นจักรยานกับผู้หญิงครับ ผู้หญิงกับจักรยาน
เจ๋ง
เจ๋ง
เจ๋งเลย คือมันเป็นอะไรที่ท้าทายนะ ปกติผู้หญิงหนึ่งกลัวแดดสองกลัวเหงื่อ เครื่องสำอางหลุดปุ๊บมันไม่สวยแล้วอะแต่นี่ผู้หญิงมาปั่นจักรยานมันนอกจากจะตอบโจทย์ที่ในเรื่องของความแข็งแรงแล้ว
อืมอืมๆ
ได้เพื่อนด้วย
ครับ
คือดูแล้วเป็นผู้หญิงที่แบบ เฮ้ย มันไม่เหมือนกับผู้หญิงทั่วไปอะค่ะ
อืมเป็นผู้หญิงประหลาด
เออ แตกต่าง
เอาแตกต่าง
ใช้คำนี้ดีกว่า <laughs> ดูมีอะไรน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ มีวิธีการแบ่งเวลายังไงครับในการปั่นจักรยานในการใช้ชีวิตประจำวันครับ
อืม ในหนึ่งวันใช่ไหมคะ
ครับ
คือเริ่มคือเราเป็นคนทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยตื่นต้องเช้ากว่าคนทั่วไป
ครับ ครับ
ตื่นบางทีตื่นมาตีห้าค่ะตีห้าปุ๊บแบกจักรยานมาแล้วก็มาปั่น
โอ้ ครับ จริงเหรอครับ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งกลับไปอาบน้ำแล้วไปทำงานต่อ
ทำอย่างงั้นทำไมอะครับ
ทำเพื่อความสบายใจ
แล้วมันรู้สึกสบายใจมันไม่รู้สึกว่าต้องตื่นเช้ามาทำอย่างงี้
<laughs> คือคือพอเราทำเป็นแบบปกติแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
ครับ
fresh กว่าการที่แบบว่านอนแล้วไปทำงาน
ครับ
เออเจ็บไหมคะ
เจ็บครับ <laughs> มัวแต่มองหน้าไงก็เลย
<laughs> สวยใช่ไหมล่ะอ่ะต่อค่ะ
เออก็ดีนะ
ก็คือ <laughs> หรือว่า <laughs> อย่างปกติเนี่ยคือจะปั่นตอนเช้าแต่ถ้าเกิดว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะปั่นทั้งวันเลยค่ะ
<laughs> ครับ ครับ โอ้
อื
แล้วมันอย่างนี้จะมีเวลาทำอย่างอื่นเหรอครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราชอบอะไรเราก็จะให้เวลากับสิ่งนั้นมากกว่า
อืมอย่างนี้นี่เองพูดถึงจักรยานบ้างครับ
ครับผม
มีกี่คันนะครับ
คันนี้เป็นคันที่สองค่ะ
ทำไมต้องมีถึงสองคันสองคันด้วยครับ
เอ่อคุณแทนมีจักรยานกี่คันคะเนี่ย <laughs> ถามบ้างล้อเล่นล้อเล่นก็คือจริงๆแล้วคันแรกเนี่ยมันเป็นอลู
ครับ
มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เรานัก
ครับ
เพราะว่าปกติเราเป็นผู้หญิงที่แบบปั่นจักรยานนอกจากจะออกกำลังกายแล้วเนี่ย
ครับ
ปั่นไปกินกาแฟปั่นไปแบบซื้อหมูปิ้งคือใช้ในชีวิตประจำวันเลย
อืม หน้าตาไม่น่าปั่นเหมือนซื้อหมูปิ้งเลยนะ
เหมือนจะปั่นไปซื้ออะไรคะ
อ่ะพวกเป็นลาซานญ่าพิซซ่าอะไร
ไอ้ ดูดี นะแล้วบางทีมันจะต้องแบบขึ้นสะพานลอยอลูหนักมาก
ครับ ครับ
อันนี้เป็นคาร์บอนเพราะฉะนั้นมันก็จะตอบโจทย์เราเฮ้ยแบกขึ้นสะพานลอยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ค่ะเหมือน
ก็เลยใช้คาร์บอนเพื่อที่จะให้พกพาไปได้สะดวกด้วย
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำความเร็วได้มากขึ้นเวลาที่เราไปปั่นออกทริปอะค่ะ
ครับ โอเคฮะวันนี้ก็ รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะชิลๆแถวๆนี้
อืมจะไปปั่นกันใช่ไหมคะ
เผื่อจะ อ่าแถวๆนี้เผื่อจะเจอ
เนื้อคู่
เพื่อนร่วมทริป
โอเค
แม่
<laughs>
นะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า
ค่ะ ไปเลยนะ
ด้านนี้ใช่ไหมครับ
ด้านนี้ค่ะ
โอเคครับ
เอ๊ะปั่นไปปั่นมาเนี่ยได้มาเจอกับนักปั่นหญิงอีกคนหนึ่งเข้าซะแล้วนะครับ เห็นหน้าเห็นตาหลายคนก็น่าจะรู้จักกับเธอกันแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปพูดคุยกับเธอ แทนมีความคืบหน้าของโครงการ Active Campus Network Season สอง มาฝากกันครับ
เรื่องของกิจกรรมการปั่นจักรยานเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือเราเพิ่มมา สอง อันก็คือเรื่องของ Active Trainer แล้วก็ Active Thailand Tour นะครับ ซึ่งทั้ง สาม อันเนี่ยความเข้มข้นของมันเนี่ยมันน่าจะมาจากการที่เราจัดมีการแข่งขันประกวดด้วยนะครับแล้วก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยลงไปดู
อย่างแรกเลยนะฮะคือว่าปีนี้เนี่ยเราสนใจเรื่องของการชวนคนนอกมาปั่นร่วมกันมากขึ้นนะครับ เราจะมีการมีทริปพิเศษ สิบสอง ทริปของแต่ละที่นะฮะแต่ละที่เองก็จะไปเลือกเส้นทางพิเศษของมหาลัยตัวเองของจังหวัดตัวเองขึ้นมา แล้วก็ชวนนักปั่นทั่วไปเนี่ยมาปั่นจักรยานร่วมกัน ซึ่งก็จะเหมือนกับ สิบสอง รูท โดยที่จะมีการเก็บไมล์ร่วมกันนะครับว่าใครจะสามารถมาปั่นจักรยานได้เยอะที่สุดนะฮะคือเหมือนกับว่างานนี้มีทั้งหมด สิบสอง สนามทั่วเมืองไทย แล้วก็ไปตามเก็บแต้มกัน แล้วก็คนที่ปั่นสูงสุดก็จะมีทริปพิเศษไปปั่นจักรยานที่สิงคโปร์ให้ครับ
ขอขอบคุณ บริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด น้ำแกงพร้อมปรุง รอยไทย ใครทำก็อร่อย
ปั่นมาสักพักครับเราก็เจอเพื่อนร่วมทางอีกหนึ่งคนแล้วนะครับสวัสดีคุณมิ้นครับ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
คุณมิ้นก็ รู้จักกับคุณปูนิ่มอยู่แล้ว
สนิทสนมกันดีค่ะ
ใช
ทำไมถึงสนิทสนมกันนะครับ
่
จริงๆ ตอนแรกก็แบบหมั่นไส้ว่าคนนี้อะไรอ่ะทำไมต้องขาวด้วยอะไร
สวยไป <laughs>
<laughs> อ๋ออิจฉาความขาว
อิจฉาค่ะ
คือไปเจอกันค่ะไปเจอกันที่สนามเขียว
อ่า ครับ
แต่ก่อนจะเป็นสนามเขียว
อืม
ครับครับ
เพราะว่าพวกที่ปั่นจักรยานเนี่ยเขาก็จะชอบไปปั่นกันที่นั่น
ครับ
ก็เจอแบบเฮ้ยทำไมน้องคนนี้แบบน่ารักอะหุ่นดี
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืม
ซึ่งพูดเล่น <laughs> ซึ่งมันมันเป็นอะไรที่แบบ
อะไรกันวะเนี่ย
คือคนสวยๆก็จะคบคนสวยๆด้วยกันเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จริงๆ เราไปปั่นที่สนามเขียวเพราะว่าผู้ชายเยอะดีใช่
โอ้
เออใช่ใช่ใช่อันนี้
ไหม แล้วเราก็เลยแบบบังเอิญไปเจอกัน
ไปดูผู้ชายปั่นจักรยาน
target อยู่ที่นั่น
ประมาณนั้น
สำหรับวันนี้ก็จบรายการแต่เพียงเท่านี้ <laughs> เอาก็คือไปเจอกันที่สนามเขียว
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณมิ้นจริงๆเราก็เจอตั้งแต่เทปตอนนู้นแล้วเนาะ Life for Eat นะครับวันนั้นจนถึงวันนี้นอกจากอายุแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อุ้ย
ไหม
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงไปบ้างก็อาจจะมีแข็งแรงขึ้นนะคะ ได้ปั่น
ครับ
อืม
มากขึ้น
ครับ
ก็คือมีออกทริปแล้วก็มีได้เข้าทีมด้วยค่ะ
ก็มีเข้าทีม
ค่ะ
มีออกทริปเอาเรื่องออกทริปก่อนไปทริปยังไงบ้างครับทริปที่ประทับใจแล้วกันน่าจะไปเยอะ
อืม ค่ะ ประทับใจเหรอคะ
ครับ
จริงๆอันที่ประทับใจก็ไม่ได้เรียกว่าทริปแต่ว่าเป็นการไปแข่งของทีมของมิน บี จี Media Cycling Club นะคะ
อ
อืม
ก็คือไปืที่มาเลเซียปีนังนั่นเองก็คือทางทีมเนี่ยไปแข่งลาฟากัน
ม
ครับอืม
ก็มีขึ้นเขาอย่างเงี้ยเราก็ได้ไป ปั่นด้วย
ครับ
แล้วมันเป็นทางเขาแล้วมันชันมากที่
ว้าว
อืม
จำไม่ลืมก็คือเพราะเราล้มเพราะว่ามันชันมากจริงๆแต่ว่า
ครับ
อืม
ทิวทัศน์เนี่ยสวยงามมาก
แล้วทีมในที่บอกทีม บี จี อะไรนะครับ บีจี
บี จี Media Cycling Club
Media Cycling Club
ใช่ค่ะ
มีแต่ผู้หญิงป่ะครับ
ผู้หญิงล้วนค่ะหกคนค่ะตอนนี้
สวยด้วย
อ๋อ
ทีมนี้สวยแรงด้วยค่ะ
อ๋อแรงคือความเร็วใช่ไหมไม่ใช่นิสัย
ถูกต้อง
นิสัย หมายถึงความเร็วความเร็ว
ไม่ใช่
เอวี
อ่า
เฉลี่ยอย่างเงี้ยค่ะการปั่นแบบแข็งแรง
อ่า ทำไมถึงไปอยู่ทีมนี้ได้ครับทีมนี้มันก่อตั้งขึ้นมายังไงฮะ
จริงๆ ทีมนี้จะเป็นการรวมตัวของผู้หญิงที่อยากจะปั่นจักรยาน
อื
ครับ
ก็คือเวลาผู้หญิงไปปั่นกับกับผู้ชายเนี่ย
ม
feeling มันก็จะไม่เหมือนกันเหมือนกับปั่นกับผู้หญิงด้วยกัน
อืม
ผู้ชายเขาก็ ปั่นกันเร็วๆแต่ผู้หญิงมันก็ต้องมีแบบ
ครับ
วิดไว้รักสวยนักรามกันบ้างนะคะ
อืม
เวลาไปปั่นด้วยกันมันก็เหมือนเข้ากันได้ดี
ครับ
อื
กว่า
ม
อืมเดี๋ยวนี้เนี่ยคนหันมาปั่นจักรยานกันเยอะผู้หญิงก็เยอะ
ค่ะ
คิดว่าเพราะอะไรครับมินครับ
ก็ ผู้หญิงนะคะ ตอนนี้ก็เทรนด์จักรยานมันกำลังมา แล้วก็
อื ม
การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
ครับ
ค่ะ มันทำให้เราสุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยได้ฝึกสมาธิด้วยค่ะสำหรับมินนะคะ
ครับ อืม ครับเดี๋ยวให้ฝากถึงคนที่จะมาปั่นจักรยานโดยเฉพาะผู้หญิงครับ
อืม
สำหรับผู้หญิงนะคะที่อยากจะเริ่มมาปั่นจักรยานเนี่ยขอแค่มีใจรักอยากจะออกกำลังกาย มีจักรยานหนึ่งคันจักรยานอะไรก็ได้นะคะ
อืม
มาปั่นด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ safety เรียนรู้วิธีสัญญาณมืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มาปั่นด้วยกันค่ะ จะได้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็ได้สังคมมิตรภาพดีๆด้วยค่ะ
ใช่นะคะก็นอกเหนือจากที่น้องมินพูดมาเนี่ยสาวๆหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยกลัวแดดกลัว outdoor กลัวขาใหญ่หรือเปล่านั่นนู่นนี่จริงๆแล้ว
อืมครับ อืม อืม
ก้าวข้ามจุดความกลัวนั้นมาก่อน
ครับ
แล้วมันจะเจออะไรที่มันแบบเฮ้ยมันมีอะไรมากกว่ารองเท้าส้นสูง
อืม
หรือการช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้า
ครับ
มันจะเจอทั้งเพื่อนทั้งแบบว่าธรรมชาติรอบข้าง
ครับ
ชีวิต slow life อย่างที่น้องมิ้นบอก
สวยมาก
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญเลยที่สุดเลยก็คือได้มิตรภาพปกติเวลาเราขับรถใช่ไหมคะมันจะเฮ้ยเราอยู่ในรถอะเราจะแบบมีความเป็นตัวกูของกูนึกออกไหมคะเราจะแบบเฮ้ยไม่ยอมให้มันแซง
ครับ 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 อ่าอ่า เออ
ต้องไปก่อนถ้าเป็นจักรยานเนี่ยเราจะก้มหัวให้กันเราจะทักทายกันก่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันหายากแล้วในสังคมสมัยเนี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็เชิญชวนมาปั่นจักรยานกันเยอะๆนะคะ
คนมาจักรยานหน้าตาดีไหมครับ
มากค่ะ
มาก
เห็นไหมยืนยันเพราะว่าพวกเราเป็นกลุ่มเล็กๆเราก็เลยต้องชมชมกันไปอย่างนี้
ใช่ใช่เราก็อวยกันเองอย่างเงี้ย <chuckles>
ผมเพิ่งเข้าใจวันนี้นี่แหละตอนมาเจอสองคนนี้เนี่ย <laughs> อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับจริงๆ
ค่ะ
อยากจะให้เทปนี้ยืดไปอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงแต่ทีมงานเราบอกให้หมดเวลาแล้วลากันก่อนแล้วครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทันพาคุณผู้ชมมารู้จักกับสองสาวนักปั่นที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับแต่ว่าจักรยานเนี่ยก็ทำให้เธอได้มารู้จักกันนะครับจักรยานเนี่ยให้อะไรมากกว่าที่คุณคิดเยอะฮะไม่ว่าจะเป็นร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมิตรภาพที่มีขึ้นและก็แน่นอนฮะช่วงนี้คนหันมาออกกำลังกายกันเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจักรยานเป็นที่นิยมมากๆนะครับก็ออกกำลังกายกันครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือว่าเพศใดอายุมากน้อยแค่ไหนก็ตามออกกำลังกายกันร่างกายแข็งแรงแล้วก็ได้อะไรดีๆตามมาแน่นอนนะครับ นี่ถ้าไม่รู้จะไปออกกำลังกายที่ไหนแล้วล่ะก็มาที่นี่ก็ได้นะครับ Do the right thing do and share at บางกระเจ้าเนี่ยลงทะเบียนกันหรือยังครับผมถ้ายังไม่ลงทะเบียนกันนะครับรีบรีบลงทะเบียนนะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วเราจะไปเจอกันที่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ครับ ห้ามอ้างว่าไม่ว่าง ไม่ได้ครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ ขอขอบคุณด้วยครับอัมพลฟู้ด The Healthy Taste กลุ่มบริษัทสีเบเยอร์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัท Honda Automobile ประเทศไทย บริษัท Advanced Information Technology จำกัดมหาชน บริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตจำกัดมหาชน สำหรับวันนี้แทนคงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันใหม่ฮะ
This is life. This is beautiful. This is life.